บเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของครองใจเด็ดดวง
แรงใจมาเต็มอยู่แล้ว แต่ว่าหลายครั้งแม่วงจันทร์ ไพโรจน์ บอกว่ารู้สึกเกรงใจคนฟังอยู่บ้าง เพราะด้วยวัยมากขึ้นทำให้บางวันน้ำเสียงไม่เหมือนเก่า จนส่งผลต่อความมั่นใจในการร้องเพลง ทำให้ระยะหลังเลือกมากขึ้นกว่าจะรับงานได้สักงานหนึ่ง ส่วนสุขภาพโดยรวมแม่วงจันทร์บอกว่าไม่มีอะไรน่ากังวลครับ แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วง
เทียบเท่าความงามเปรียบตั้งสาวชาวพิงงามเหลือ
สุขภาพกายต้อง เรียกว่าแทบจะทั้งร่าง ทั้งร่างกายของเราทั้งหมดเลย <coughs> จากหูที่เราเคยได้ยินชัดเจน เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจากว่า ไม่ ไม่ ไม่ค่อยชัดเจนเหมือนเมื่อก่อน ค่ะ ๆ แล้วเวลาพูดบางครั้ง ที่เรากำลังนึก ๆ อยู่เนี่ย แป๊บเดียวลืมไปแล้ว
เจอแม่วงจันทร์ ไพโรจน์ที่ควงคู่มาพร้อมกับนักร้องเสียงคุณภาพอย่างเทพทูลใจ ที่ขอโชว์เพลงเพราะจากปลายปากกาแม่วงจันทร์ ตามมาด้วยศิษย์รุ่นหลานท็อปชวนันท์ที่เคยเป็นทั้งคอรัสและแสดงหนังจากการกำกับของแม่วงจันทร์มาแล้ว ในสารพันลั่นทุ่งบางเขน บ่ายสามโมงตรงวันนี้
เต็มเต็มเลย สวยจริง